โอ้ยผูขามาแากเงินเงืนกำลังเดินปุ๋งเงินงคังสกูลอันกีปคะกี่คนกี่คนกี่คน กดูเกระ่ากระนส้ายชกกเรสมายหาหเปรเ้มากระดูกเจนีระนน้มาก็ก้ส้มสายกระดูกเนระก็นน้ำมากรู่เปนีรดนน้ำมาีชูกระดูกเนระดูก่ปนมายกนทนมากีะีน้ำสมสายชูดูทดนมยะดูกเปนกดีทมายสมร เปนคน็อแต่เปนใคม่เมือจุดจมาูกจบ่รงอะา คุณยูทูบเบอร์คนละช่องนมานละช่างคนละช่องเขาจะพูดอไรมานะคอว่าเต็มท้องเต็มใาแล้วมาตัชิมกุญแจชิมไหมเพว่อว่าอยู่ยมาดั้่อยู่บ้า คองกินหลายยาปเป็นกมันนาก็อะไทั้งนี้อ้ใเห่ายาป็นพีผู้าดมากทานคุณใ่เลาาคเข้าคเทมาูดอ้ไหว่าซือเครื่องเงื่อนังนี่ไห้างแม่ว่ามิซื้ออไรโอ้ว่าจาว่าอย่างผูขาดนี่ว่าือเคื่อซ้สั้นนี่ว่าูได้เป็นผูเห็ดปาูได้เป็นผูสางเทวดามัไเลยม่ลิมากตีเอ้ หาท่าด้อุกาช่วอะไรท่าเด้อเสาต้นที่หนึ่งท้านนายสิวาริทักคมนางงามสาต้นที่สองใน่ิวานาเมืองนมต้นที่สามในสิว่าส้มพรนครต้นที่สี่ในสอว่าเท่าขนเมื้งต้นที่หาในสอว่าเลื่อนราลหุ่นต้นที่หกในสิว่าคุณัะข้างต้นที่เจ็ดสว่าบางห้วยไผ่ต้นที่แปดในสิว่าสียามุ่งคุ้นต้นที่เก่าในสิว่าแต่งใจมันดั่งชน่อว่าโจตอ ป่องโลซ้วนา่งคำไหลบันไดท่านหนาสืวนา่งคำแก้วทางตรงสวาเท่าองค์อาจเตื่อกาศสวาเท่าบุญยินพราเส้นสวเท่าสัดซือชื้อยือสืว่าเท่าคำแสนไม่ละแนงสวาเท่าบุญสืว่าเท่าบุญเฮียงเฮียงไท่ซืว่าเท่าบุญฮมตั้ง่มสวนาเท่ทงเทากเสาถือว้าง่าคำสู้ประตูหน้าต่างสวาท่าร่มเข่าคุกมาเข่าสวเท่าบุญนา เชื่อทางบุรุษเนาะจีเอ็มมี่ได้เองต้องขี่เลีอยว

เงินเฮียได้กเก็บเอาได้โอ้ยยีน่ะญาจะรยามอีนี่ตาดีเลยมึง่เอ้น้ยียวี่น้องเิน

ตัวนี้จะเป็นยำกำบนเลวดาดผ้าด้นี่เนาะเข็นเปดาดผ้าเลยนี่มงกัวนี้ <c oughs> โมงกัมี มากัเราให้ข้าเก็บกระเาใดลัศาสนาเพื่อข้าวว่าข้าวเก็บกระตานเพราะเป็นชื่อคำวที่ชื่อส่ด้วยคาเรียน้อายุใดก็ไหวชีสายาสินีหมาเล่นันสา

Yeah. Yeah, okay. Ya, bukan. Siap. เดไปที่ปูกแคลแล้วเกี่ยมผักระท่าอาหาร <c oughs>